เป็นมาตั้งแต่ตอนยังป้ายแดงเลย ออกรถป้ายแดงมาวันแรกก็ประเดิมแล้วปีกว่าๆแล้ว2 ปีแล้วครับ
อ่า
อันนี้ขึ้นมา
อืมอ่า
ดึงขึ้นมาเลย
ครับอืม เป็นสุนัขมาจากไหนพี่
สุนัขในตลาดเนี่ยครับเป็นสุนัขจรไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของไปทำสีใหม่ไหม
ครับผม ก็คิดจะไปทำอยู่นะครับแต่ทำแล้วมันก็คงจะเกิดเหตุอีกก็เลยชะลอไว้ก่อนเพราะคันรถเก๋งเอาไปทำมาทิ้งแล้ว
อ๋อ อืม
ก็เป็นอีกเหมือนกันคันรถเก๋งก็เอาไปจอดเก็บที่อื่นแล้วตอนนี้
อ๋ออ๋อเนี่ยไปจอดที่ปลอดภัยไม่ใช่ที่นี่แล้ว
ครับผมเพราะรถเก๋งมันคันมันเตี้ยกว่านี้มันขึ้นง่ายกว่าเคยเอาผ้าเอาอะไรมาคลุมก็ตะกายขาดหมด
อืม ก็โดดขึ้นไปกัดหรือยังไง
กระโดดกัดกระโดดตะกุยตอนรถเก๋งอะคุมอยู่เขาตะกุยแขนที่ขาดหมดเลย
ดึง อืม ครับ อ่า
เพราะเป็นรถใครใครก็ต้องอันนี้อยู่
ครับ
นะครับแล้วเป็นมาตั้งแต่ตอนยังป้ายแดงเลย ออกรถป้ายแดงมาวันแรกก็ประเดิมแล้วปีกว่าๆแล้ว2 ปีแล้วครับ
อ่า วันนี้มาทำอะไรบ้างพี่
ทีนี้จะมายิงจะมาจับแหละพี่
อ่าอ่ามา
จับออกนอกพื้นที่เนี่ย
ทางเทศบาลก็ไม่ได้เพิกเฉยหรือว่านิ่งนอนใจเนาะ
ใช่ใช่มาจับมาสังเกตการณ์อยู่2-3
อืม
วันแล้วครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างจุดไหน
อ่าอ่า ครับ
หว่านล้อมมันยังไงเพื่อไม่ให้มัน ไม่วิ่งเข้าป่าไปเพราะถ้าเข้าป่าปุ๊บมันสลบในป่าเรามันจะหายาก
ครับ อืมครับ
ถ้าไม่มีจุดที่ให้อาหารมันก็จะไม่มาอย่างเนี้ยเขาให้อาหารอยู่เราบริเวณเนี้ย
อืม อืม
ก็จะอยู่ในบริเวณเนี้ย
อืมอืม
ก็จะไม่ ไปไหนให้เป็นแบบ เป็นจุดๆจะดีกว่าอย่าใกล้บ้านคน
อ๋อ
พอใกล้บ้านคนมันเดือดร้อนเยอะ
ครับอืม